สวัสดีครับผมจิมมี่อารามบอยนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมควายงามนะครับคนที่รักคนที่ชอบควายงามนะควายสวยควายงามควายใหญ่เอาไปพัฒนาวันนี้ผมจะพามาดูนะฮะควายตัวเมียนะครับในราคาแสนสองห้าพันบาทนะครับราคานี้พร้อมลูกในท้องไหม
พร้อม
พร้อมลูกในท้องนะครับ
ซุปเปอร์
ตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันนี้คือใบ นะครับใบน้ำเชื้อ รับประกันได้และได้เลยนะครับว่าติดแน่นอนนะครับ เขารับประกัน ให้ดูนะครับ เป็นของตัวนี้ครับของซูเปอร์ตัวนี้ เอามาดูแม่ควายกันนะครับแม่ควาย อึ๊บนี่ ลักษณะสูงใหญ่ครับสูงร้อยสี่สิบกว่าๆนะครับประมาณร้อยสี่สิบ สี่ร้อยสี่สิบห้านะครับ
ลูกติดตัวผู้ครับผม
แล้วก็มีลูกลูกติดนะครับนี่เจ้าของเขาบอกว่ามีลูกติดด้วยนะครับนี่ตัวผู้นะ ตัวผู้ <laughs> ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับนี่ อันนี้มีชื่อป่ะครับเนี่ย
ชื่อลุงครับ
ชื่อลุงเนาะ อ่าตัวนี้ชื่อลุงนะครับผม ให้น้ำนมดีนะฮะตัวนี้อ่าเจ้าของเขาบอกว่าให้น้ำนมดีนะฮะ ในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับผมก็เข้ามาดูได้นะฮะที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะฮะอ่าตอนนี้อยู่ หมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน
ทุ่งนางงาม
ทุ่งนางงามนะครับ บรรยากาศที่นี่ก็ถือว่าร่มรื่นดีนะครับ เขียว ได้น้ำดี <laughs> นี่นะครับผม ลักษณะของเขานะครับ คนที่ชื่นชอบนะครับในควายสวยควายงามนะครับซื้อเอาไปพัฒนาต่อนะครับ คือตอนนี้คือซื้อไปได้ลูกแน่นอนครับมีใบรับรองอยู่ในมือผมนี่เนี่ย ในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง สอง แปด หนึ่ง สาม เจ็ด นะครับ มาดูมาชมกันก่อนก็ได้นะครับ ถ้า ไม่ถูกใจอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันทีหลังนะครับผม ที่นี่เขาก็เปิดให้มาชมดูฟรีๆนะ ไม่เก็บตังค์นะครับ ใช่ไหมพี่ <laughs> เขาไม่เก็บตังค์นะครับ คือมาชมมาดูกันก่อนก็ได้ครับ หรือว่ามาเที่ยวมาชมมาเที่ยวสถานที่นะฮะ ที่นี่ก็ สวยงามนะครับ มาดู ควายสวยควายงาม ถือว่ามาเที่ยวด้วยนะฮะ อ่ะอันนี้อันนี้คือลูกของเขานะครับ อันนี้ก็เป็นลูก ของ ของตัวไหนครับพี่ อันนี้เป็นลูกจ่าของจ่าฝูงนะฮะ ก็คือแบบ ติดมากับแม่เขาเนี่ยฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เพียลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะ ใครที่ชื่นชอบควายสวยควายงามนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube ของ Jimmy Alarm Boy นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ